ครับก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟีล์ม อุดรดั้มซิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูรถขุด Kobelco SK 0451N นะครับ หรือว่า Kobelco รุ่นแรกครับท่านผู้ชม พามาดู งานเก็บสระนะครับผมเก็บงานแล้วนะครับ ก็เริ่มตกแต่งนะครับผม เป็น Kobelco รุ่นแรกครับผม โอ้อายุอานามนี่ น่าจะประมาณ 50-60 ปีนะครับ คันนี้เป็น รถขุดเก่านอกครับผม เก่านอกนะครับสภาพยัง ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ บูมอาร์มนี่ยังไม่มีร้าวครับยังไม่มีรอยร้าวรอยปะนะครับ ขับโดยพี่จ้อยครับท่านผู้ชม คนเก่าคนเดิมที่ขับโคมัสึ PC 130ครับ ตอนนี้เจ้าฟันปีศาจ130นี่ก็ เข้าศูนย์ครับผม เก็บรั่วซึมนะครับ ก็ใช้คุณทวดทำงานไปก่อนนะครับ ใช้คุณทวด ทำงาน รอเจ้า130นะครับ เฮ้ย มีดกระบอกโจกเขามาน้ำเนี่ยนะ เอามีดกระบอกโจกมาน้ำ พามาดูคุณทวดทำงานกันครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ โอ้ปกตินี่ รถรุ่นนี้นะครับ ส่วนมากนี่จะเข้าโรงชำแหละกันหมดแล้วนะครับ <laughs> ไม่ค่อยจะเห็นกันนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะครับ นี่ครับเป็นงานขุดสระ ทำเบิร์ม2ชั้นนะครับท่านผู้ชม ชั้นละ2 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บมุมตรงนี้แล้วนะครับ เป็นรถเก่าญี่ปุ่นครับท่านผู้ชม ภาษาญี่ปุ่นยังเหลืออยู่เลยนะครับ ถ้าเป็นรถไทยเลยนี่ ผมว่า น่าจะเหลือแต่ชิ้นส่วนนะครับ <laughs> บางคนนี่ อาจจะไม่เคยเห็นครับท่านผู้ชม ว่าโอ้รถขุดรุ่นแรกๆของโกเบนี่ เป็นแบบไหนกันโน่นี่ อ่ะ มันจะมี แบบหัวเก๋งอยู่ด้านขวาด้วยนะครับท่านผู้ชม <coughs> แบบรุ่นเก่าจริงๆนี่เป็น หัวเก๋งอยู่ด้านขวาครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ ตามหาถ่ายให้ดูยากแล้วครับไม่รู้ว่า แยกชิ้นส่วนกันอยู่ไหนบ้างแล้วนะครับ <laughs> ยังมีเหลือเป็นคันแบบนี้ทำงานอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ใจผมก็อยากตามหาถ่ายให้รับชมกันนะครับ แบบดั้งเดิมเลยนะครับ รุ่นบุกเบิกอดีตเคยแรงนะครับท่านผู้ชม อ่ะคันนี้ก็เป็นเครื่องเดิมปั๊มเดิมครับท่านผู้ชม เครื่องเดิมปั๊มเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือความเหนื่อยล้าครับ <laughs> ก็เหมือนคนแก่ครับท่านผู้ชม เหมือนคนแก่ครับอายุอานามหลายปีแล้วนะครับ แรงก็เหลือน้อยนะครับ แต่ว่าคุณปู่นี่ยังสู้อยู่นะครับผมคุณทวดนะครับคุณทวดนี่ยังสู้อยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นงานลอกนา ขุดลูกลังนะครับ ตักลูกลังนี่ก็ ทำมาแล้วนะครับก็ถือว่ายังสู้แข็งอยู่นะครับ ตักลูกลังนี่อาจจะติดโหลดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ลูกลังกับดินเนาะลูกลังก็ถือว่าขุดยากอยู่นะครับ สำหรับรถขุดรุ่นเก่าๆนะครับ แต่ถ้าเป็นงานดินแบบนี้ครับท่านผู้ชม เป็นงานดินนี่ขุดสบายๆเลยนะครับ ไม่ติดโหลดไม่ ช้านะครับก็ทำงานได้แบบ ปกติ สบายๆนะครับ โอ้ดินติดปุ้งกีดีมากครับท่านผู้ชม <laughs> ดินค่อนข้างจะเหนียวครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บ มุมสระครับ มุมสระที่3นะครับของชั้น2ครับผม ชั้นที่2มุมที่3ของสระนะครับ เฟรมนี่ยังดีๆอยู่ครับท่านผู้ชม เฟรมยังไม่ผุเลยนะครับ ส่วนเฟรมช่วงล่างนี่ยังดีครับผม โอ้บรรยากาศก็ร้อนอบอ้าวครับผม ฝนน่าจะตกนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ร้อนนานๆนี่ พายุน่าจะมาครับ แดดร้อนเปรี้ยงๆเลย แหม่ลงไปอยู่ด้านล่างนี่ เหมือนคันเล็กไปเลยครับท่านผู้ชม <laughs> รถแม็คโครนี่ แหมเข้ามุม ชั้นสองครับท่านผู้ชม มาดูคุณทวดเข้ามุมครับ <laughs> มันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนขับเหมือนเดิมนะครับ คนขับฝีมือดีถึงจะรถจะเก่าก็ทำได้สวยนะครับผม อ้าว จ้อยจ้อย ปั้นขางคุณนั่น ขี้ดินมันไหลหมด ยามันตกดินมันเข้าไปอัดไหล <laughs> เอาลองมึง อ๋อปั่นแท็กแล้วครับท่านผู้ชม กลัวว่าถ้าแท็กตกนี่ กลัวว่าจะเอาขึ้นยากครับเพราะว่าอยู่ด้านล่างครับผม อยู่ด้านล่างแล้วก็พื้นที่แคบๆแบบนี้นี่ เอาขึ้นยากแน่นอนนะครับ อ่ะเดินขึ้นไปแล้วครับผม ขยับขึ้นไปเรื่อยๆครับ โอเคครับส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้อง ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม อุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆ ให้รับชมกันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ